ช่อง 3 ดันสุดแรงล่าสุดสองพระนางน้องใหม่ขึ้นรับรางวัลใหญ่ส่งท้ายปี เป็นพระนางน้องใหม่ของช่อง 3 ที่ตอนนี้กำลังมาแรงสุดๆสำหรับกองทัพพีคและมิ้นท์ รัญชน์รวี เอื้อกุลวราวัฒน์โดยล่าสุด 22 ธันวาคม 2565 ทั้งคู่ได้เข้ารับรางวัล Thailand Digital Award ครั้งที่ 4 ณ ห้องดอนเมืองบอลลูม โรงแรมอมารีดอนเมืองแอร์พอร์ตกรุงเทพ กองทัพพีคคว้าไปทั้งหมด 2 รางวัล ส่วนมิ้นท์คว้าไป 1 รางวัลนั่นเองค่ะ ล่าสุดมิ้นท์ รัญชน์รวีได้โพสต์ข้อความพร้อมทั้งระบุว่ายินดีกับทุกคนและขอบคุณสำหรับรางวัลนะคะ ขอบคุณช่อง 3 ขอบคุณพี่หน่อย พี่เคน พี่แอน นักแสดงและทีมงาน #ซุปตา2550 ทุกคน รวมถึงทุกคนที่คอย support มาตลอด Thank you so much for all the support and everything you do. You are the sweetest. Love you guys. ท่ามกลางการแสดงความยินดีจากแฟนคลับมากมาย